หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่ง
난 할리보단 일류 수지 높은 내 인류 무엇과도 난 비유치 못 해 황금 비 유 그게 남다른 이유 나 자꾸만 찾는 이유 내 눈을 바라봐 넌 행복해지고 목소리로 내 귀를 치유 What's it gonna be 냈다 하면 hit 어렵지.
จำทำไม่ได้จริงเขาจัดกระดูกกัน อันนี้คือเปิด vlog ตรงนี้เลย คือลืมไม่เปิด vlog แต่ว่าซ้อมไปละครึ่งชั่วโมง อันนี้คือโฉมหน้าฆาตกรนะฮะ
สวัสดีครับผมช้าช้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ยกฮึบฮึบเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดสิบสิบสิบ เร็วขึ้นมานิดนึงลายเล็กลงแล้วก็เน้นเน้นแบบกล้ามเนื้อแล้วเน้น speed ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าต่อ up เจ็ดแปดที่หนึ่งสองและสามชกสี่ห้าหกเจ็ดสิบสิบสิบหนึ่ง
หา งงไปหมดเลยอ่ะ หา
ก็คือยืนก็คือต้อง
หา
ที่นี่ผู้ชายเต้นสาว
อ๋อ
ผู้หญิงเต้นแมน
งงไปหมด ก็คือตอนนี้เรามาซ้อมนะคะ นี่ก็เป็นฝั่งที่เราได้เต้นไปแล้วฉันก็ต้องเต้นฝั่งนั้นอีกนะฉันต้องเต้นฝั่งนั้นด้วยแต่ว่าฉันยังจำท่าอะไรไม่ได้เลยจ้า
We gon' celebrate every freaking day. 이 거리에 the street 저기 yeah. 여기에 뛰어차 또 나를 따라해. 등가운 가락에 맞춰 행가래. 사랑을 내 고백이 내 윗 정상 겁쟁이 아무래가
อ่ะเราอยู่กับสามตัวแม่
ใช่ค่ะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งหาย
เอาอีกอีกตัวหนึ่งไปไหน
ตัวหนึ่ง
กับ เออสามตัวแม่อ้อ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 อีดอกต้องแตกแล้ว
แล้วก็พวก
ลูกๆ
สาวประเภทเกย์ แอบกึ่งน่าจะมีชายแท้อยู
อ่่า
เออ เออ
งงไปหมดถ้ายากไหมถ้ายากไหม
อย่าหากึ่งกันแถวนี้
ใช่
มันโป๊ะ
ไม่ยากวันนี้จะพาแบบพี่ soundtiss มาระเบิดแขนกัน
เอออ่ะกูวางแล้ว
รอเลย
วางละ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
คือต่อท่าไปเจ็ดเรียบร้อยแล้ว
จำท่าไม่ได้แล้วค่ะ
จำท่าไม่ได้จริง
มันตื่นเต้นแล้วก็ <laughs> ก็ไม่ได้หมดเลย
ไม่ได้จริง เมื่อวานแบบอัดแน่นไม่ไหว
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้
ลืมหมดแล้ว เออเออเอออีเด็กก็แล้วมา นั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้มาทวนท่ากันนะจ๊ะพร้อมไหมทุกคน
อีกรอบหนึ่งครับสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่ง
Day, we gon' celebrate every freaking day. 이 거리에는 street 저기 뮤직
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดหก แปด โอเคหนึ่งและสองสามและสี่
저기 뮤직 여기에 뒤에 차 저 나를 따라해. 등겨운 다르게 맞춰 행가래. 사람을 내 껍데기 내 위층 장상 껍데기.
เขาจัดกระดูกกันในนี้
ใช่มีมี
พี่คิมต้องมี voucher จัดกระดูกให้ทุกคนแล้วนะ
ใช่เพราะว่ามีร้านจักรดูมาเปิดใหม่ เปิดใหม่คืออะไร
<laughs> ฝึกใหม่แล้ว เออ ไป เออ
สีชมพูนี่คือพี่ตู่
อ่ะเลิศ
ใช่ส่วนสีส่วนสีดำก็คือพี่ตู่เหมือนกัน
นี่คือ โอเค เลิศ
ใช่แต่แค่มีสิบแปดคน
แยกร่าง <laughs> สติแปดคน
อะไรวะเนี่ย
그녀만 내 스토리. 남자들은 좋아, 여자들은 원해. 나의 다른 사랑은 안 해도 항상 내가 우위. 내 놈이 빛나네. 내 멋대로 I'm just do it.
ก็ลองได้
เย้
โอเค
แม่บ้านหนุ่มข้างหลัง
จบแล้ว block shot จบแล้วซ้อมซ้อมเต็มๆมาสองวันใช่ไหม
<laughs> ใช่
วันวันที่สามจะเป็น block block shot ที่
ใช
สุดยอ่ดเดี๋ยวจะเราจะตัดให้สติดดูว่ามันเป็นยังไง
รอเลย
อ่าสายน้องๆเป็นไงบ้างมาอวยพี่ตู่หน่อย
เออ มาอวยสิ
มาอวยซิมันยังไง
หล่อมากเท่มากเก่ง
เดี๋ยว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 
ไปเลย
สมมติว่าถ้ามันต้องขึ้นซับอ่ะมันจะขึ้นมาเต็มเลยนะ
เออ ใช่
ลองเอาทีละคนนี้มันเป็นยังไง
ต้องขึ้นอย่างนั้นแล้วนะ อ่า
เก่งมาก
อ่า
หล่อท่าเร็วมาก
อ่า
เหมือนเล่าให้ฟัง มากเท่มาก น่ารักมาก
เออถ้าถ้ามันมีกล้องล่ะ
ก็
ชอบมากเป็นจังหวะคิดในขณะที่เธอถ่ายนางก็ยังไม่เลิกดูด
จังหวะคิด เออ เขารักการดูดฝุ่นเหมือนกันนะ
ยังอย่าไปจุ่มดูดในแก้วนะกูต้องกิน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้วแล้วก็ได้ทำการอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพอกลับบ้านมาก็คือกล้องชัดขึ้นมาทันทีทันใดเลย เพราะว่าไม่สามารถแปะกล้องไปตอนซ้อมเต้นได้จริงๆนะคะทุกคนหลังจากที่ซ้อมเต้นเสร็จนะคะกลับบ้านมาก็จะแบบทำการล้างหน้าจนกว่าสำลีจะขาวนะคะแล้วก็อาบนงอาบน้ำนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าสิวมันเหมือนกลับมาขึ้นนิดนึงพวกผดอะไรเงี้ยด้วยสภาพอากาศแล้วก็เรากลับมาเต้นใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันจะมีเหงื่อออกนู่นนี่นั่นอีกแล้วก็บวกกับนมข้าวขึ้นมานอนบนหมอนของดิฉันนะ <laughs> ทำให้หมอนมันสกปรกแล้วเราอ่ะก็เป็นผดตรงนี้ทุกคนมันเหมือนขึ้นเป็นผดเล็กๆอะไรเงี้ยเออก็เลยได้โอกาสนะคะลองแป้งน้ำที่เพิ่งได้มาใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาก็ช่วยเรื่องสิวผดแล้วก็ช่วยแบบอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้คือ ZiiiT Advanced Powder Lotion นะคะ ก็คือเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ อันนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว เพราะว่ามันมีหลายตัวมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยคน review เยอะมากทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแป้งน้ำแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็จริงๆตัวนี้เขาพัฒนาสูตรมาจากตัว P Lotion นะคะ จะเห็นเลยว่าตัวนี้มันจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นแบบเกาะผิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทาง่ายนะคะ ไม่เลอะเทอะหน้า อ๋อแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวที่หลังอะไรเงี้ยสามารถทาที่หลังได้เลย แต่ว่าส่วนตัวตู่ไม่ได้มีสิวที่หลังเยอะขนาดนั้นนะ คือมีบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าหลักๆแล้วอะอยากเอามารักษาพวกสิวผด เพราะว่าสิวผดอะมันแบบคือมันจะไปกดก็ไม่ได้ จะแบบทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้แป้งน้ำในการทาไปแล้วมันก็จะยุบลงไปเองนะฮะ เนี่ยทุกคนทาไปสักพักมันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ คือแห้งค่อนข้างไวเลย แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงอย่างที่บอกว่าตัวนี้เขาพัฒนาสูตรมาจากตัว P Lotion ใช่ไหม ตัวนี้มันก็จะมีความมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ รักษาสิวได้เร็วมากยิ่งขึ้น สิวก็จะมีความแห้งไวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยควบคุมความมันด้วย สามารถลดรอยแดงแล้วก็สมานแผลที่เกิดจากสิวได้ดีมากๆ เขาก็จะช่วยฟื้นฟูผิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ลดอาการคันของผิวของเราด้วยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้บอกก่อนนะว่าอาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่าใส่รีเทนเนอร์อยู่ ไม่ใช่รีเทนเนอร์สิ Invisalign ทุกคนอยากบ่นว่าปวดฟันมาก ถ้าพูดไม่ชัดขออภัย ตัวนี้นะคะ ไม่มีสารที่ทำให้ระคายเคืองนะจ๊ะทุกคน แอบมาเวอร์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ให้ดูที่หน้านะคะ คือบางคนก็อาจจะแบบใช้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทางเราก็คือเวลามันขึ้นน่ะมันขึ้นเยอะมากทุกคน เนี่ยตรงนี้ทั้งแถบอ่ะ ฉันก็จะปาดไปเลยจ้ะ เหมือนพอกหน้านอนอ่ะเอาจริงๆนะ นี่ แกฉันฉันเป็นคนทาแบบนี้จริงๆ เวลาทายาแต้มสิวคือทาแบบเนี้ย เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ถ้าเป็นผดขึ้นมา มันจะไม่ได้เป็นแบบเล็กๆ เป็นสิวแบบเฉพาะจุดคือมีบ้าง แต่ถ้าเริ่มเป็นสิวผดที่แบบเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะขยายอาณาเขตแบบยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องทาทั้งหมดเหมือนพอกหน้านอนนะฮะ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะคือมันใช้ง่ายมากอะจริงๆตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีสิวขึ้นตรงนี้นิดนึงจึ๊กเข้าไป จริงๆเราสามารถแปะแค่นี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นสิวแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แปะได้เลยของเราก็คือนี่ปาดทาเลยจ้ะปหนึ่งโลชั่น นี่นี่คือฉันสภาพของฉันในทุกๆวัน ถ้าทุกคนติดตาม story จะเห็นว่าเราอะทาแป้งน้ำอะ <laughs> ทุกวัน แล้วหน้าก็จะมีความแบบขาวๆแบบเนี้ยลง story ทุกคืน เนี่ยเห็นไหมมันใช้ง่ายนะทุกคนคือมันไม่เลอะเทอะจริงๆ ตัวนี้นะคะขนาด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท พยายามพูดชัดอยู่ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ที่ Shopee กับ Lazada คือลดเยอะมาก ราคามันดีอยู่แล้ว แล้วมันยังลดขนาดนี้ทุกคนต้องเหมาซื้อไปเลยเยอะๆ ตุน แล้วก็เขามีขวด สี่สิบมิลลิลิตร ด้วยนะคะ ที่วัตสันราคาอันนั้นก็จะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบจุใจสำหรับคนที่อาจจะมีสิวที่หลังอยากขยายอาณาเขตอยากทาเยอะๆ ก็ซื้อเป็นไซส์นั้นไปเลยจะดีกว่า เพราะว่าคุ้ม หรือว่าทุกคนเนี่ยอยากจะหาซื้อในร้านค้าชั้นนำทั่วไปอะไรเงี้ยก็คือได้นะคะ เพราะว่าเขาหาซื้อแบบง่ายมากทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอไปนอนเอาแรงก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่พรุ่งนี้ฉันก็จะไปซ้อมอีกจ้า คือจริงๆแล้วทุกคนการซ้อมอะมันดีมากเลยนะ คือเรายอมใจแดนเซอร์ทุกคนเลย เพราะว่ามันต้องใช้สมองในการจำท่าแบบหนักมากทุกคน แล้วก็ในการที่เราจะเต้นอะการที่จะเต้นให้ดีอะมันคือการต้องเต้นให้บ่อยที่สุดจนกว่าร่างกายของเราอะมันจะจดจำท่าเข้าไปเองโดยที่เราอะไม่ต้องใช้สมองในการคิดว่าท่าต่อไปคืออะไร คือเวลาที่เราต่อท่ามาอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราเต้นเต้นเต้นซ้ำๆซ้ำๆจนร่างกายมันจำแล้วว่าท่าต่อไปคืออะไรอะสมองแล้วก็สีหน้าของเราอะมันจะไม่เคร่งเครียดทุกคน มันจะไปโฟกัสอยู่กับ inner แทนอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราอะอยากจะซ้อมเยอะๆ ซ้อมให้มันชินกับร่างกาย เพื่อที่จะให้ความกังวลน่ะมันไม่มี เราจะได้ทำหน้าแบบ flow แบบว่าเป็น G-Dragon ได้แบบว่าเท่ๆ cool ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน อ่ะ พรุ่งนี้จะเอากล้องไปแล้วกัน <laughs> ขอโทษนะทุกคน ขอโทษจริงๆ คือสองวันที่ผ่านมา ไม่ไม่คิดว่าจะได้ถ่าย vlog ไง ก็เลยแบบ เฮ้ย อยู่ดีก็อยากถ่าย ก็เลยหยิบมือถือเข้ามาถ่ายเลยนะฮะ หลังจากนี้อาจจะใช้กล้องดีขึ้นแหละ ไปทุกคน เจอกันพรุ่งนี้จ้า
안녕 สวัสดีครับ 안녕하세요
อะไร นั่นแหละทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันถ่ายแล้ว ดีใจมากในที่สุด อ่า รวมๆแล้วเนี่ยเราก็ซ้อมไปประมาณสี่วันนะคะ ก็คือมี
ซ้อมรวมสามวันแล้วก็ซ้อมเดี่ยวอีกหนึ่งวัน
ซึ่งวันซ้อมเดี่ยวที่ฉันบอกว่าฉันอะจะถือกล้องไปถ่าย vlog สุดท้ายก็ลืมค่ะ <laughs> ชีวิต ชีวิตของคนที่ไม่ค่อยถ่าย vlog กับทุกคนมันก็จะแบบงงๆนิดนึงว่าต้องถ่ายอะไรบ้างวะ วันนี้ต้องทำอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเตรียมตัวแต่งนงแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้คือเหงื่อออกทุกวันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสิวมันก็จะแบบกลับมาปะทุอีกนะ วันนี้นะคะก็จะล้างหน้าด้วยตัวนี้นะคะ ZiiiT Acne Gentle Wash Cleansing Gel นะคะ ก็เป็นเจลล้างหน้าที่เราใช้อยู่ในช่วงนี้เนาะ คือเจลล้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้สำหรับแบบสูตรของคนที่เป็นสิวทั้งหมดเลย เพราะว่าเคยลองพยายามใช้สูตรอื่นๆดูแล้วแล้วก็ไม่รอดนะคะ สิวขึ้น ก็เลยใช้อะไรแบบนี้แบบที่มันเป็นสูตรอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือมันเป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ก็คือเหมาะกับเรามาก แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ทุกคน เป็นเจลใสๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ตอนใช้เราว่ามันขจัดความมันได้ดีนะ แต่ว่ามันไม่ทำให้หน้าเราเอียดอาร์ตอะเออทุกคน get ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราหน้าเราเอียดอาร์ตคือแสดงว่าหน้าของเราสูญเสียความชุ่มชื้น แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันขจัดความมันแต่ว่ายังไม่ทำให้หน้าเรามันแบบแห้งจนเกินไป ตัวนี้คือมันจะฟองนุ่มๆอ่ะทุกคน เนื้อมันจะแบบเบาๆ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เขาไม่ทำให้หน้าของเราแห้งตึงนะคะ ก็คือเขามีตัว พี เอช Balance ห้าจุดห้า ทุกคน มันจะช่วยปรับสมดุลผิวได้ดี โอ้ น้ำร้อนมาก ทุกคนเป็นปะ บ้านนี่น้ำร้อนมาก ตอนกลางวันคือแบบร้อนมาก น้ำร้อนอะ โอเคล้างหน้าเสร็จแล้วทุกคน จะบอกว่าใช้ตัวนี้ควบคู่กับเอ่อพวกยาแต้มสิวของเขาก็คือดีมากเลยนะคะ แป้งน้ำที่เราใช้เมื่อคืนอะแล้วก็ตัวนี้นะคะเอ่อตัวนี้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ Shopee Lazada ด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้เขามีเป็นขวดหัวปั๊มด้วยนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนั้นก็คือแบบว่าจุใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไปเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีที่วัตสันนะคะ ลองหาซื้อกันมาดูนะจ๊ะทุกคนเผื่อแบบ อันนี้รู้สึกว่าไม่สะใจอยากได้เยอะๆไปเลย ก็ซื้อไซส์แบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลย อ่ะโอเคล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่ชุดแต่งหน้ากันนะคะทุกคน จริงๆวันนี้เนี่ยไม่น่าจะทำผมได้เหมือน G-Dragon เพราะว่าผม G-Dragon ประหลาดทุกทรง get ปะก็คงทำผมแบบเราเนี่ยแหละ แต่ว่าการแต่งหน้าก็จะเป็นแบบทรงทรง G-Dragon หน่อยที่แบบอายแชโดว์คมๆอะไรแบบนี้นะคะ โอเคไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูดิโอแล้วนะคะทุกคน คือนี่ก็คือคิมมิส
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันแล้วทุกคน บอกเลยว่ายังไม่ได้ warm
หนูซ้อมทุกวันเลยพี่คิม หนูอัดคลิปดูตัวเองทุกวันหนูรู้สึกว่าทำไมกูเต้นปวกเปียกจังวะ
แบบทำไมแขนเป็นอย่างนั้นวะอย่างเงี้ย เสียใจอ่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูแต่ตอนตอนเต้นจริงก็เต้นได้
ไอจอย eating เวอร์ตอนนี้
จะมาสัมภาษณ์เมาคุณตู่หน่อยว่าตอนมาซ้อมนางเป็นยังไงบ้าง
เอาอันอันนี้เอาแบบว่ายังไงดีคุณพี่
เอาแบบจากใจเลย
อ่า ไม่ชีเก่ง เก่งไม่ชีเก่งอยู่แล้วเพราะว่าชีอ่ะเต้นได้แล้วก็รับท่าไวไงไม่ค่อยหนักใจไม่มีอะไรเรื่องหนักใจเลยเพราะว่าตอนนี้หนักใจที่แดนเซอร์มากกว่าแดนเซอร์จำท่าไม่ได้ค่ะตอนเนี้ยแต่พี่ตู่อ่ะชีแบกอยู่แล้ว
ใช่
รับรองเลยว่าชีตู่เอาอยู่แน่นอนครับทุกคน
พี่ตู่เก่งมากจำท่าไวกว่าแดนเซอร์เอาด้วย
ซ้ำ
พี่ตู่น่ารัก
ซ้ำซ้ำ
พี่ตู่แซ่บมาก
ซ้ำซ้
พี่ตู่
มันหล่อเนาะพี่ตู่หล่อ
โอ้โหเนาะ
เห็นว่าตู่เต้นได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งเต้นแล้วมันเท่ๆแล้วมันดูออกมาเป็นแบบ perform จริงจังบ้างสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันดีตู่ลงคลิปไปมันดีมันจะเป็นผู้หญิงเป็น way ผู้หญิงเงี้ยไปเลยแล้วจริงๆเขาตัวตนเขาจริงๆเขาจะมีอีก look หนึ่งที่มันเท่ๆได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกอยากแบบเออทำไหมลองดูแล้วตู่ก็มีความเป็นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบ จี ดี อยู่แล้ว ก็เลยคุยกันว่าเอาเพลงอะไรอะไรเงี้ยแล้วได้ออกมาเป็น จี ดี แล้วก็เป็นคนที่เขาชอบด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบทำเลยแล้วกันแล้วก็มีน้องๆมาเต้นด้วยอยู่แล้ว ครั้งนี้ก็ใหญ่โต แล้วก็เป็นคนเดียวที่เอ่อ location ข้างนอกมาเช่าข้างนอกเป็นคนแรกที่เปิดสุดยอดมากอยากให้คนรู้ว่าเขาหล่อมากแค่นั้นเองใช่สวยด้วยหล่อด้วย จริงไหมครับพี่ออส
จริงครับจริง
ก็ติดตามไปนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเซตเลย พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมมากอยากอยากเต้นแล้ว
เตรียมตัวนินจาฮารุโตะ
เริ่มแล้ว
คาถาแยกร่าง
안녕하세요 ว้าวขอจับมือเลยค่ะ ขอจับมือเลยค่ะโอป้า โอป้า เออเหมือนมาแล้ว งงแล้ว
ใส่แว่นแล้วเหมือนเลยเนาะตรงเนี้ยไม่มีใครอายุเกินยี่สิบสองเลยค่ะ ฉันงงเลย
วันนี้ไนท์มาเป็นเด็กกอง เอ้ยเป็นกาดเป็นกาดเครียดปะเนี่ย
ไม่เครียดเลย
เออสบายใจใช่ปะ
สบายใจมาก
โอป้าไฟติ้ง
ทำไมเด็กๆเขาเต้นเก่งกันจัง
เราเต้นไม่เก่งตรงไหน กำลังใจ จากใครเนาะ
เลิกกล้องแล้ว เขาจ้างมาเท่าไหร่วะ อันนี้คือแบบว่าถ้ารายการไหนอยากแบบได้เอ็กซ์ตร้าไปนั่งกรีดเหนื่อยไหมทุกคน
ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยทั้งลอยเลยใครอยากมาดูความแบบป่วงๆก็สามารถไปดูใน TikTok ได้นะคะกับช่องสามตัวแม่นะคะฝากด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกช่องหนึ่งของพวกเรานั่นเองก็คือวันนี้เออที่พี่ตู่มาร่วมงานกับเราก็คือช่อง เค ดี ซี ของเรานั่นเองนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะเพราะว่าเราจะสรรสร้างผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ
Professional
พอเจอกล้องปุ๊บพิธีกรเลย
เลยงงเลยงงเลย
อย่าลืมนะคะ
เจอกันเลย
ก็วันนี้ก็แบบแอบพาพี่ตู่มาแกล้งหน่อยเพราะว่าข้างนอกร้อนไม่ไหวเต้นกันจนหน้าม้าปอยหวานเอือดกันหมด
แป๊บนึงแกงแกงเขาหรือแกงตัวเองด้วย
เออมาแกล้งตัวเองด้วยตอนเนี้ย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมไปติดตามคลิปนะคะในช่อง เค ดี ซี ด้วยบอกเลยว่าทุกคนอ่ะตั้งใจมากทุกคนเก่งมากเพราะว่าทุกคนอ่ะก็คือเต้นแบบทุกวันเว้ยเราก็ฉันยอมใจในการจำท่าของพวกเขามากจริงๆเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้ะ
ตู่ soundtiss